สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหูสุคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม สวัสดีทาง เอฟ ซี ทางต่างประเทศนะครับผม ทางสปป.ลาว แล้วก็ อยู่ในประเทศไทยเฮานำครับผม ชาว YouTube ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ที่ทำงานเพิ่นซื้อ เครื่องพ่นยามาใหม่ก็เลยสิพากันประกอบ ทดลองใช้ เบิ่งว่ามันใช้งานได้ดีขนาดใดนะครับ แกะกล่องเลยครับตัวนี้ ถ้ามักแล้วถ้าเบิ่งแล้วมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมนำแน่ เพื่อว่าสิได้มีกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิป ดีๆใหม่ๆออกมาให้ กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง นะครับเนาะ ก็ไป เริ่มประกอบพร้อมกันกับผมนะครับ ไปครับผม
อุปกรณ์ ต่างๆที่เขาแถมมากับ ถังฉีดยา หรือว่าถังพ่นยา three in one นะครับนั่น ขนาดความจุสิบหกลิตรนะครับ ก็มีคันโยกแหน่ มีคู่มือแหน่มี ตัวนี้จะเป็น ตัวชาร์จไฟครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น คลิปล็อก นี่ด้ามคันโยก มือตัวมือจับคันโยก แล้วก็สมุด รับประกัน เราก็มาประกอบลำกล้องก่อนนะครับเนาะ ประกอบลำกล้องกับใส่กับสาย สายสายยางสายน้ำ วันนี้เราก็มา ใส่ คันโยกครับ สุบคันโยกเข้าไป ตัวนี้ก็สิเป็นตัวล็อกคันโยกนะครับ ที่อยู่ ทางใต้ ถังฉีดยาหรือว่าถังพ่นยานะครับ สิใส่เข้าไปในตรงจุดนี้พอดีครับ เป็นช่องมันมีช่องของมันอยู่แล้วก็มี รูใส่สลักพอดีเลยครับ ใส่ นิ้วมือหรือว่าหัวหัวมือเรานี่กดเข้าไปครับ มันก็สิล็อกหนังแกล็บ ต่อมาเราก็สิมาประกอบ ขายึดตัวนี้กับกระบอก กระบอกสูบนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงรูมันพอดีครับ ก่อนที่ใส่เราก็ใส่กิ๊บล็อกตัวนี้ก่อน เนี่ย แล้วก็กดลงมาให้มัน ล็อกกับหม้องขา คันโยกพอดี ตัวนี้ก็ใส่สำหรับล็อกคันโยกได้นำด้ามคันโยกได้นำครับ สิเป็นลักษณะนี้ครับ ต่อมาเราก็ มาใส่แหวนแล้วก็ใส่ปิ่นล็อก
แบบนี้นะมันถือแล้ว พอมันบานหัวไว้เลย
จะงอพับบ่
อืมนี่มันจะเป็นลักษณะนี้ได้เห็นบ่ มันสอดมาทางหลังมันจะบแทงเขา อืมปินล็อกมันจะเป็นลักษณะนี้
เออเออ แม่นแม่น
แม่นบ่สิอยู่อยู่บ่แบบนี้
อืมอยู่
มันปุได้
อยู่
สายมันคือสั่นแท้
<coughs> ปิ่นดากปิดฝาท้องมาเนี่ย ฝาปิดตัวใต้ อยู่บ่เหลือ
เออ นี่ ตัวนี้ตัวปิดนี่ ภาพเข้าไป ก็แบบ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม โอ้
จะเอาไปเปรียบกับถัง
เปิดไป โอ้ยไฟมันอ่อนบ่ โอ้เดี๋ยวเขาเร่งก่อน ตัวนี้เป็นตัวเร่งนะครับนี่เด้อ
เออ โอ้ตัวดำๆนั่นมันใส่เสียบเข้าไปตัวเป็นตัวเล็ง
อืม เอาดูไปนี่ ไฟอ่อนเว้ย
น้ำหมด
น้ำหมดแล้ว
แสดงว่าเขาแกะเขายังมา